สวัสดีค่ะ พบกับหมอดาราวดีนะคะ เดี๋ยววันนี้เราคุยกันเรื่องเกี่ยวกับท้องนอกมดลูกนะคะ ท้องนอกมดลูก คืออะไรมีความสำคัญอย่างไรนะคะ และอาการแบบไหนที่ต้องรีบมาโรงพยาบาลอย่างเร่งด่วนนะคะ ค่ะ ท้องนอกมดลูกก็คือการตั้งครรภ์ที่ถุงการตั้งครรภ์ไปฝังตัวอยู่ในตำแหน่งที่ผิดปกตินะคะ ที่ไม่ได้อยู่ในโพรงมดลูกเนาะ ตำแหน่งที่พบได้บ่อยที่สุดก็คือท่อนำไข่นะคะ รองลงมาก็คือส่วนของเอ่อส่วนต่อระหว่างโพรงมดลูกกับท่อนำไข่นะคะ ถัดมาก็จะเป็นกลุ่มที่อยู่ด้านนอกของตัวมดลูกนะคะ เช่นไปอยู่ที่รังไข่ ไปแปะที่ผนังหน้าท้อง ไปแปะที่ไขมันที่คลุมลำไส้ หรือไปอยู่ที่ปากมดลูกนะคะ ค่ะ กรณีที่มีการฝังตัวในตำแหน่งที่ผิดปกติ ก็คือมันทำให้การเจริญเติบโตเนี่ยเป็นไปได้ไม่เหมือน เป็นไปได้ยาก ก็คืออยู่ผิดที่ผิดทางที่เหล่านั้นมันไม่ได้สร้างมาเพื่อให้เด็กเจริญเติบโตนะคะ เพราะฉะนั้นพอระยะหนึ่งอาจจะมีเรื่องเลือดออก หรือมีการแตกของอวัยวะนั้นและทำให้เลือดออกในท้องได้นะคะ ค่ะ ถ้าเป็นที่ท่อนำไข่นะคะ ก็การแตกของท่อนำไข่เนี่ยอาจจะอยู่ในช่วงประมาณสัก แปดสัปดาห์บวกลบนะคะ ถ้าเกิดว่ามันอยู่ตรงตรงรอยต่อระหว่างตัวตัวมดลูกกับท่อนำไข่เนี่ย อายุครรภ์อาจจะเยอะขึ้นมาหน่อย อาจจะเป็น สิบสองถึงสิบหก สัปดาห์นะคะ ถ้าทราบช้ามันก็แตกได้เช่นกัน และจุดนี้เลือดจะออกได้เยอะกว่าตรงท่อนำไข่นะคะ อนอกจากนี้ถ้าเป็นสมมติไปฝังตัวอยู่ที่ผิวของรังไข่ มันก็มีบริเวณที่ให้ถุงการตั้งครรภ์เนี่ยโตขึ้นเรื่อยๆได้นะคะ เพราะว่าจุดนั้นรอบๆรังไข่มันไม่ได้มีกล้ามเนื้ออะไรมารัดเนาะ แต่เมื่อถึงเวลาถึงจุดจุดหนึ่งมันก็จะมีเลือดออกอยู่ดีเนาะ แล้วก็เด็กที่ไปอยู่ในจุดนั้นเนี่ยเขาก็ไม่สามารถที่จะเจริญเติบโตได้จนคลอดนะคะ ก็ที่รังไข่หมอเคยผ่าตัดคนไข้ที่ท้องตรงจุดนั้นเนี่ยอายุครรภ์ประมาณสักยี่สิบสัปดาห์นะคะ เด็กก็ตัวใหญ่พอสมควรเนาะ แต่ก็ถ้าเลือดออกละเขาก็อยู่ไม่ได้นะคะ ทีนี้อาการอาการแบบไหนที่จะบอกว่าต้องมาโรงพยาบาลนะคะ อาการแบบไหนที่บอกว่ามันมันมีการแตกมีเลือดออกนะคะ ก็คือว่าอาการปวดท้องเนี่ยจะเป็นอาการแรกเลยเนาะเมื่อ เมื่อมีการแตกมีเลือดซึมในท้อง อันแรกเลยจะมีอาการปวดท้อง จุดแรกที่ปวดก็มักจะเป็นตำแหน่งที่มีเลือดออก นะคะ บางคนอาจจะปวดท้องน้อยตรงกลาง บางคนอาจจะปวดด้านข้างสองข้างนะคะ ไม่เหมือนกันนะ สองข้างข้างใดข้างหนึ่งนะคะ แล้วหลังจากนั้นก็จะ เริ่มกระจายไปทั่วทั่วท้องนะคะ เกิดจากเลือดเนี่ยมัน มันไหลออกมาเยอะ แล้วมันอาจจะขึ้นไปทางด้านบนนะคะ นอกจากนี้ก็จะมีอาการ หน้ามืดเป็นลม หน้ามืดเวียนศีรษะ หมายถึงหน้ามืดเวียนหัวแล้ววูบนะคะ ไม่เหมือนกับ หน้ามืดแบบแพ้ท้องนะคะ อาการจะแตกต่างกันเนาะ ก็ แล้วก็มักจะปวดท้องมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ ก็ถ้าใครมีอาการ ท้องเลือดออกกระปิดกระปอย ปวดท้องรุนแรง หน้ามืดเวียนศีรษะ หน้ามืดเป็นลม วูบนะคะ ควรที่จะรีบไปโรงพยาบาลนะคะ เพื่อ ทำการรักษานะคะ ตรวจวินิจฉัยให้ทราบและทำการผ่าตัดรักษา การผ่าตัดรักษาก็คือจะมีการ เอ่อ เอาส่วนที่ทำให้เลือดออกเนี่ยออกมาเนาะ เป็นการห้ามเลือดนะคะ ก็คือถ้าเกิดว่าท่อนำไข่ยังไม่แตก สมมติเป็นที่ท่อนำไข่และท่อนำไข่ยังไม่แตก บางกรณีอาจจะเอาเฉพาะถุงการตั้งครรภ์ออกและห้ามเลือดก็ได้ค่ะ แต่ถ้ามีการเสียหายเยอะเลือดออกเยอะมาก ก็มักจะต้องตัดท่อนำไข่ นะคะ แล้วก็เป็นการห้ามเลือดนะคะ แล้วก็เอาเลือดที่มันอยู่ในท้องเราเนี่ยออก นะคะ ก็ มักจะหลังผ่าตัดก็อาการก็มักจะดีขึ้นนะคะ เพราะว่าเราห้ามเลือดตรงจุดนั้นได้แล้วค่ะ และส่วนที่สำคัญนอกจากนี้ก็คือว่า หลังผ่าตัดมีประจำเดือนได้ปกตินะคะ รังไข่สองข้างยังอยู่เหมือนปกติ รังไข่อีกข้างหนึ่ง อ๋อไม่ใช่รังไข่อีกข้าง ท่อนำไข่อีกข้างหนึ่ง ถ้ามันดูหน้าตาปกติก็คือสามารถ ตั้งครรภ์ได้นะคะ ถ้ายัง ถ้ายังมีความต้องการที่จะมีบุตรอยู่นะคะ ก็สามารถตั้งครรภ์ได้ แต่ถ้าท้องครั้งถัดไปต้อง รีบมาตรวจอัลตราซาวด์เช็คว่าตั้งครรภ์ในมดลูกหรือเปล่านะคะค่ะ ส่วน ถ้าเกิดว่าเป็น ท้องนอกมดลูกในตำแหน่งอื่นๆที่มันอยู่ในช่องท้องเนี่ย การรักษาก็ก็คือผ่าตัดเหมือนกัน เอาจุดที่มีเลือดเลือดออก มีถุงการตั้งครรภ์นั้นออกนะคะ คล้ายๆกัน ถ้ามันมันเป็น ไม่ได้มีการฝังตัวที่ท่อนำไข่ ท่อนำไข่นี่ก็ยังอยู่ปกตินะคะ ค่ะ ก็ถ้ามีคำถามเขียนถามไว้ใต้คลิปได้นะคะ ค่ะ นี่เป็นเรื่องเล่าจากหมอดาราวดีนะคะ ขอให้มีสุขภาพดีและมีความสุขนะคะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ